รถยนต์สี่ประตูนะคะ วันนี้จัดให้เป็นตัวรองท็อปแบรนด์หลักนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ สี่สูบนะคะ เทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร คันนี้ <laughs> ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญา สีบรอนซ์เกรด แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ เครื่องยนต์เดิมๆ บอดี้เดิมทุกจุดเลยลูกค้า ราคาเงินสดนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงลดไป สองแสนหกหมื่น เลย หน้าต่อท่อซิ่งจัดทรง แน่ แม็ก ที อี สามเจ็ด ปรับข้างได้ไฟเลี้ยวมาคิ้วกันศาสตร์ครบชุด ไมล์ สองหมื่นสองพันสองร้อย กิโลนะคะ วัดบูดิฟฟี่จัดเต็ม พวงมาลัย multifunction ได้หน้าจอมา เจ็ด นิ้ว เชื่อมบลูทูธได้ ระบบปรับแอร์ manual เกียร์ หก สปีด เบาะผ้ารอบคันนะ ด้านหลังเสียบ ยู เอส บี ชาร์จแบตได้ด้วย เดินทางไกลก็คือสะดวกสบายแน่นอน ตัวนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีกันชนท้ายกล้องมองหลังมาให้ด้วย บอดี้เดิม บอดี้สวย สีบรอนซ์นะคะ สีตามหาสียอดนิยมสำหรับวัยรุ่นเลย ใครชอบคันนี้ติดต่อหาน้องเอิญได้เลยนะคะ ตามช่องทางต่างๆนะ บ้านเขียว บ้านแดง บ้านฟ้า รถมือสอง เอ ซี มอเตอร์สระแก้ว ทักหรือโทรมาได้เลย ต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งให้ถึงบ้านจ้า